คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีเมถุน หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางาน คนที่ทำงานประจำ หรือคนที่รับราชการ และคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ เรามาดูในเรื่องของการงานนะครับ การงานในช่วงนี้คนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นในเรื่องการหาโอกาสนะ โอกาสช่องทางถามว่ามีไหมมี มีคนมาช่วยนะมาไพ่ขึ้นเป็นการปลดล็อก ปลดล็อกนี่หมายถึงคนมาช่วยเหลือด้วย แล้วก็เป็นในเรื่องของการปลดล็อกในเรื่องของการเปิดใจ ในเรื่องของการทำงานต่างๆนะแล้วเนี่ยอย่ามีขีดจำกัด อย่ามีข้อจำกัดให้กับตัวเองนะครับ ในเรื่องของการ ใฝ่หาความรู้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของทักษะความรู้ต่างๆ ให้เกิดในเรื่องของทักษะต่างๆเพิ่มเติม อะไรที่ต้องเสริมเพิ่มเติมมีอะไรบ้างในเรื่องของการจะไปทำงานในรูปแบบไหนเราก็ต้องศึกษาให้ดี เพื่อจะให้เกิดความสำเร็จในเกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Hermit นะครับ ในเรื่องของความกลัวนะ ความกังวลบางอย่างเนี่ย หากกังวลกลัวมากเกินไปเนี่ย ในเรื่องของความสำเร็จมันก็เหมือนมีอุปสรรคขวางกั้นด้วยจิตใจนะ อุปสรรคขวางกั้นด้วยจิตใจของตัวคุณไพ่ขึ้นในเรื่องของการมันต้องลองเสี่ยงลองทำนะ บางทีมันต้องลองดูสักตั้งหนึ่งเพื่อจะให้ลองดูซิว่าคุณทำได้ไหม หรือคุณควรที่จะ มีการเสริมเพิ่มเติมเรื่องอะไรบ้างนะ เป็นการลองผิดลองถูกเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จในอนาคตได้ด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าไปมัวแต่กลัวสู้ต่อไปดีที่สุดเลยนะครับ อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับ ในการที่มันเป็นในเรื่องของการที่มันต้องคิดวางแผนนะ คิดวางแผนในสิ่งที่มันเป็นไปได้ในเรื่องของการจะไปทำงานแบบไหน คุณฝันอยากทำอะไร สิ่งไหนทำแล้วมีความสุขคืออะไรนะ เป็นการหาตัวตนของตัวคุณเองให้เจอ สิ่งนี้มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมันรู้สึกดีมีความสุขมากขึ้นกับการทำงานนะครับ กับการสิ่งที่คุณหาในเรื่องของสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณเป็นนะ มันทำให้ไม่เกิดความกังวล แล้วก็ไม่เกิดความลังเล เพราะว่ามันทำแล้วรู้สึกดี ทำแล้วรู้สึกมีความสุข เนี่ยสิ่งนี้มันก็ทำให้มันทำแล้วได้ดี ทำแล้วมีความสุข ทุกสิ่งอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเออคุณมองอย่างไร แล้วก็ทำอย่างไรให้เกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง สิ่งที่ไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นกุมารทองนะครับ การดูแลรักษา การปกปักรักษา รวมไปถึงเรื่องของหากใครเลี้ยงกุมารเอาไว้นะครับ ใครเลี้ยงอะไรสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะให้พร แล้วก็ให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสบดีนะ หมายถึงเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับ และในห้องช่วงนี้ก็อาจจะมีการที่เราเสริมดวงทำบุญสร้างกุศลนะ ทำบุญกับวัดวาอารามต่างๆก็ได้นะครับ สามวัดเจ็ดวัดเก้าวัดเพื่อเสริมดวงให้กับชะตาตัวคุณให้ดียิ่งขึ้น ในเรื่องงานก็สำเร็จได้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่บุญญาพินิหารว่าอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนพิการนะ แล้วก็ พลิกครูต้องแก้นะ ไพ่ขึ้นครูบาอาจารย์ด้วยถ้าหากใครมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบนบานศาลกล่าวแล้วก็ไม่ได้แก้เนี่ยเออต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่ามีพลังงานที่บ่งบอกอาจจะไม่เป็นทุกคน ถ้าถ้ามีก็ควรที่จะไปแก้ ควรที่จะไป ไปในเรื่องของการที่ขออะไรไว้นะบนอะไรไว้ก็ไปแก้ให้เรียบร้อยไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ส่งผลต่อชีวิตส่งผลต่อความขัดข้องในการใช้ชีวิตนะครับทำให้ทำอะไรมันก็ไม่ดีสักทีทำอะไรมันก็ติดขัดสักทีอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีการจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยก็แล้วกันรวมไปถึงการทำบุญกับคนพิการเพื่อเสริมในเรื่องของชะตาให้มีความราบเรียบมากขึ้นมีคนมาเกื้อหนุนเกื้อกูลให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือราชการเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆที่มันต้องหาเสริมเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มันตอบในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆที่มันมีเข้ามาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มได้รับโอกาสนะแต่โอกาสมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มันใหญ่ยิ่งเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกันนะครับในเรื่องของการที่มันเจอปัญหาเจอที่มันเกิดความลำบากใจแต่มันก็ต้องลุยต่อนะมันมันถอยไม่ได้มันต้องสู้มันก็ต้องไปต่อนะครับถามว่าสู้ไปต่อตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นคุณต้องมั่นใจในตัวคุณเองเข้าไว้นะครับแล้วก็ทำให้จริงจังทำให้เต็มที่มันไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้หรอกนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะครับ ดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเจ้าหญิงถือถ้วยนะครับในเรื่องของความที่มันต้องมองในเรื่องของความเป็นจริงนะครับมองในเรื่องของสิ่งที่ต้องทำในปัจจุบันในเรื่องของการจัดการแก้ไขปัญหาการเสริมเพิ่มเติมนะต้องดูว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณเองต้องแก้ไขมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่คุณเองต้องมีการจัดการมีอะไรบ้างสิ่งที่ต้องไปพบพบปะพบเจอใครบ้างนะครับเพื่อจะให้ได้รับการช่วยเหลือเพื่อจะได้รับการติดต่อประสานงานนะเพื่อเพราะในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องของการติดต่อประสานงานติดต่อในเรื่องของการพบปะพบเจอเพื่อจะให้งานมันคลี่คลายทำให้งานมันไปได้ง่ายมากขึ้นอาจจะต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนค่อนข้างเยอะนะครับอย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวจนเกินไปบางครั้งก็ต้องขอความช่วยเหลือไว้บ้างนะครับ อย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของสามถ้วยนะครับการปฏิสัมพันธ์นะการช่วยเหลือหรือการได้รับการช่วยเหลือหรือการได้ขอความช่วยเหลือกับผู้อื่นผู้คนผู้คนอื่นนะครับดูซิว่าอย่างไรต่อ ไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับการที่มันอาจจะต้องไปเลี้ยงสังสรรค์ผู้คนนะมันเป็นเรื่องของการที่ตอบแทนบางอย่างที่คนมาช่วยเหลือเราเนี่ยไพ่เสริมเพิ่มเติมมาจากอย่างแรกเลยนะว่าเออการที่ปฏิสัมพันธ์กับคนผู้คนเนี่ยมันก็ต้องมีการที่ให้เขาบ้างนะบางอย่างก็ต้องมีการไปเลี้ยงสังสรรค์กันบ้างเพื่อเกิดในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ที่ดีเกิดในเรื่องของการประทับใจที่ดีนะครับการที่เรา จะซื้อใจคนหรือว่าทำให้คนเนี่ยมีความสุขมากขึ้นหรือว่าช่วยเหลือเราในฐานะต่อไปหรือเวลาต่อมาเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของการที่ เขาไว้วางใจเราเขารู้สึกดีกับเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็แทบจะขาดไม่ได้เหมือนกันนะในห่วงช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของเสียเงินกับการที่ไป ขอความช่วยเหลือคนหรือว่าไปเลี้ยงปาร์ตี้คนอื่นนะมันก็อาจจะมีได้เหมือนกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในช่วงนี้นะครับเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าไปดูซิ การเปลี่ยนแปลงนะครับดูซิเปลี่ยนแปลงก็ดีไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องดูเหมือนกันนะไพ่ขึ้นว่าต้องไตร่ตรองให้ดีให้มากเหมือนกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าไพ่ขึ้นมันขึ้นอยู่กับคนที่มาช่วยเหลือตัวคุณด้วยนะครับถ้ามันยังไม่พร้อมเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะต้องมีความรอบคอบให้มากๆถ้าไม่เปลี่ยนล่ะ ไม่เปลี่ยนไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ มันก็ยังไปต่อได้นะในเรื่องของงานที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันอาจจะติดในเรื่องของสังคมที่อยู่มากกว่าที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะครับเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของการติดนั้นรอที่จะปลดล็อกมากกว่าดังนั้นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นในเรื่องของการพิจารณาเป็นเรื่องของการวางแผนต่อไปมากกว่าหากเป็นในเรื่องของการที่คุณวางแผนมาดีแล้วมาจนถึงในปัจจุบันเนี่ยมันก็สามารถทำได้แต่หากวางแผนยังไม่ดีพอเนี่ยก็ต้อง ชะลอใจไว้ก่อนนะชะลอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปก่อนไม่งั้นเนี่ยค่อนข้างจะเกิดผลเสียได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีมันขึ้นอยู่กับการวางแผนนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไม่งั้นเนี่ยเกิดปัญหาได้ด้วยนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรอะไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเทพเทวาประจำตัวนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระแม่กาลีนะครับไพ่ขึ้นพลังอำนาจที่เกี่ยวกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับ ไพ่ขึ้นวาสนาเนี่ยที่มันเป็นในเรื่องของการชะลอนะการที่รอคอยให้เกิดความสำเร็จในอนาคตเป็นพลังงานที่คุณเองก็ต้องมีโอกาสนะมีโอกาสก็แล้วกันไปขอพรกับพระแม่กาลีก็จะช่วยในเรื่องของการขจัดปัดเป่าเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับอ่ะดูซิไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับไม่ว่าจะไปถวายปัจจัยค่าน้ำค่าไฟนะกับวัดวาอารามหรือว่าการถวายน้ำปานะก็ได้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตนี้มีความไหลลื่นมากขึ้นนะครับเรื่องอุปสรรคปัญหาก็จะดีมากขึ้นได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการทำบุญสาธารณประโยชน์กับวัดวาอารามไปกวาดลานวัดนะให้มีความสะอาดนะมีความร่มเย็นนะครับมันเหมือนทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะครับไม่ว่าอุปสรรคต่างๆนานาที่เข้ามาก็จะเหมือนเป็นการปัดกวาดอุปสรรคปัญหาในชีวิตของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงนี้เป็นอย่างไร ธุรกิจส่วนตัวไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจนะในเรื่องของการที่มันคิดไม่ตกในเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องทำแล้วก็ต้องจัดการในเรื่องปัญหาต่างๆแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันจัดการเนี่ยมันทำให้มันเกิดเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นถ้วยรางวัลมีโอกาสที่จะมีความปังในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ได้แต่ต้องทำต่อสู้ต่อแล้วก็ฝ่าฟันต่อเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จมากกว่าทุกๆการตัดสินใจของตัวคุณในห้วงช่วงนี้มันค่อนข้างมีผลนะมีผลมากๆแล้วต้องสู้ต่อทำต่อเลยนะเพราะไพ่ขึ้นเจ้าตาตัวคุณเนี่ยมันเกิดความสำเร็จสมหวังอยู่แล้วเพียงแค่ว่าต้องลุยต่อนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรไหมในเรื่องของธุรกิจอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Empress นะครับในเรื่องของความใส่ใจนะความใส่ใจในการงานที่ทำสิ่งที่เป็นความใส่ใจเนี่ยในสิ่งที่มันเป็นธุรกิจบางอย่างมันก็มันเหมือนมันติดพันบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของสัญญาที่มันเป็นเรื่องของการกระทำหลายๆอย่างที่คุณเองไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้แต่ก็ต้องทำนะมันเป็นเรื่องของการที่ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องทีละอย่างนะแล้วก็ความใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นนะครับไอ้ที่มันติดพันกันที่มันติดสัญญากันเนี่ยมันก็ต้องทำไปก่อนอย่าเพิ่งไป รีบร้อนนะค่อยๆเป็นค่อยไปอย่าไปคิดมากจนเกินไปดีสุดเลยนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Hangman นะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มัน อย่าคิดเยอะเกินไปมันเป็นเหมือนการที่บางอย่างคุณคิดเยอะเกินไปมันทำให้มันคิดอะไรไม่ออกนะครับไอ้ความคิดเยอะเกินไปเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันอ่ะลองไปหาเปลี่ยนความคิดดูไปหาอะไรอื่นทำให้มันผ่อนคลายจิตใจตัวเองบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ไปไปผ่อนคลายจิตใจตัวเองไปอยู่กับคนที่รักไปอยู่กับคนที่ชอบไปทานอาหารไปเข้าบาร์ไปคาเฟ่ไปสร้างความสุขเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้เรื่องที่มันเป็นความกังวลใจมันค่อยๆที่จะผ่อนคลายตัวเองลงได้นะครับ มาดูสำหรับคนที่จะลงทุนนะครับทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยจังหวะดีหรือเปล่าไปดูซิ สำหรับคนที่ลงทุนเนี่ยไพ่ขึ้นถามว่าดีไหมไพ่ขึ้นเป็นห้าสิบ ห้าสิบนะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องดูให้ดีนะครับห้าสิบ ห้าสิบนี้คือพลังงานของการดูให้ดีแล้วก็ต้องวางแผนให้เรียบร้อยนะครับการลงทุนถึงจะได้รับผลกำไรนะอ่ะดูซิแล้วไม่ลงทุนล่ะ อืมไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการจัดการปัญหาเดิมๆมากกว่านะปัญหาในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปลงทุนค่อยไปจัดการนะไพ่ขึ้นว่ามันก็ได้กำไรเหมือนกันมันก็ไม่ได้ส่งผลหรือมีปัญหาอะไรมากนักดังนั้นสิ่งที่คุณต้องพิจารณาเป็นอันดับต้นๆเลยนะในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ในปัจจุบันเดิมอ่ะมันเกิดผลเสียมันสามารถที่จะแบ่งเวลาแบ่งใจนะในการที่จะไปลงทุนอะไรใหม่ๆได้ไหมถ้ามันมีเวลาถ้ามันมีในเรื่องของโอกาสนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจที่ทำอยู่เดิมเนี่ยมันก็ยังพอที่จะสามารถทำได้ในภายใต้ความสามารถคุณพร้อมอยู่แล้วนะครับแต่เพียงว่ามันก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าหากมันเหมือนคล้ายๆจับปลาสองมือเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนในเรื่องของปีเถาะนะครับการที่ระมัดระวังนะการจัดการเรื่องต่างๆมันเหมือนต้องใช้สติตัวเองให้เยอะๆนะครับในเรื่องของการลงลึกลงละเอียดลงดีเทลต่างๆในเรื่องของธุรกิจที่ทำเนี่ยจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ แล้วไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเออเราลองไปอธิษฐานขอก็ได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะให้มีความสำเร็จมากขึ้นอุปสรรคต่างๆที่ผ่านพ้นเข้ามาให้มันคลี่คลายไปได้เร็ววันนะเร็วพลันนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งอย่างที่คุณกังวลใจก็เกิดความสำเร็จได้ด้วยนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของถวายธูปเทียนนะแล้วก็ถวายรองเท้ากับพระธุดงค์คือเป็นในเรื่องของพลังงานที่คุณเนี่ยการถวายธูปเทียนนะเราจะไปศาลเจ้าไปวัดวาตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยการที่เราไปถวายธูปเทียนเนี่ยก็เป็นการ สร้างพลังงานที่ดีเวลาคุณจะไปขอพรนะจุดธูปจุดเทียนเนี่ยเหมือนเราได้เสริมสร้างแสงสว่างนะให้กับผู้คนการได้ ให้ผู้คนเนี่ยขอพรแล้วเกิดความสำเร็จผลเนี่ยบุญเหล่านั้นก็จะมาเกิดกับตัวคุณได้ด้วยนะครับก็เวลาคุณจะทำอะไรก็เกิดความสำเร็จได้ง่ายในมุมนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์นะเราก็ดูถ้ามีโอกาสถ้าเจอนะก็ลองถวายรองเท้ากับพระธุดงค์ดูเหมือนเราให้ความสุขสบายนะกับพระธุดงค์เพื่อจะ เดินไปสถานที่ต่างๆนะไปธุดงค์ที่ต่างๆก็เกิดความสะดวกสบายเวลาคุณเจออุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรืออนาคตก็จะมี ใครบางคนนะเหมือนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลธุรกิจตัวคุณให้มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ